ด้านใน ไม่ได้เฝ้าดูตัวเองนี่แหละ เมื่อเราไม่เฝ้าดูตัวเอง จากขณะทีละขณะขณะนี่นะ จิต จะไม่ได้เรียนรู้ พระศาสนาเลย อย่างถ้าเรานั่งอยู่ที่นี่ แล้วมีการกำหนดสติ ทุกครั้งที่เรากำหนดสติเอากายกับใจมาอยู่ด้วยกันมันเป็นการเติมบุญเติมกุศลตลอดเวลา ทุกครั้งที่มีการกำหนดรู้กายตัวเอง ใจกลับมาอยู่ที่ตัวเอง ขณะนั้นเราได้ทำบุญได้ทำกุศล แล้วอกุศลมันก็จะห่างออกห่างออก ลองดูดีๆนะ ลองไปเฝ้าสังเกต ไปเฝ้าปฏิบัติ แล้ว นิวรธรรมมันจะค่อยทยอยตัวมาให้เราศึกษา อย่างท่านบอกว่า กามฉันทะ ความพอใจในกามเนี่ย เมื่อเราเริ่มลงมือปฏิบัติหรือว่าเข้ามาสู่ที่วัดจะเข้ามาปฏิบัตินี่ เราเดินจงกรมเราสร้างจังหวะ มันติดสุขติดสบายติดในกามกามกามนี่แปลว่าความใคร่ มันติดในรูป ในเสียงในกลิ่นในรสนี่ ยังมาอยู่ที่นี่ แค่ได้ยินว่าไม่ได้กินข้าวแลงนี่เราก็ รู้สึกจะไม่สบายใจแล้ว เพราะเราติดความสบายความอร่อยอร่อยติดในรส เคยกินอาหารอร่อยๆอยู่ที่บ้าน อยากจะกินอะไรเราก็กิน มาอยู่ที่นี่เขาจัดให้กินบางทีเราอยากกินนั่นมันไม่ได้กิน มันก็ไม่สบายใจมันก็ทุกข์ บางทีเดินจงกรม สร้างจังหวะ มันก็คิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องอดีตที่เราเคยเสพเคยคุ้น นั่นแหละ ไปลองสังเกตตัวเองให้ดี ว่าตัวนี้มันเกิดขึ้นกับเราไหม บางทีทำความเพียร ไปปฏิบัติไปเดินจงกรมไปสร้างจังหวะ มันก็เกิดความอึดอัดขัดเคืองไม่พอใจ ก็หงุดหงิด มันก็อยากเลิกอยากหยุด มันไม่ได้หยุด ไม่ได้เลิกมันก็หงุดหงิด บางทีก็หงุดหงิดให้ตัวเองหงุดหงิดให้อากาศ หงุดหงิดให้เพื่อนรอบข้างเอ๊ะทำไมคุยกันจัง เขาให้มานั่งฟังเทศน์ก็มานั่งคุยกันเนี่ย มันก็หงุดหงิดสิ เรากำลังฟังดีๆกำลังพูดดีๆ ใจมันก็บอกว่าแล้วมาเสือกมาคุยกัน มันก็หงุดหงิดนะ มันเกิดอยู่ตลอดนะเกิดอยู่ใกล้ๆด้วยอารมณ์แบบนี้ สังเกตให้ดี บางทีมันก็ ง่วง ซึม ไม่อยากจะทำ <coughs> เป็นเงาเงาเป็นหดหู่ มันเวียนไปเวียนมาเนี่ยบางทีมันก็ สงสัย ปฏิบัติแล้วจะเป็นอะไรเป็นยังไง ผมมาปฏิบัติใหม่ๆกับครูบาอาจารย์เหมือนกันเนี่ย มาทำแล้วมัน ทำไปทำมาก็สงสัย ทำแล้วจะได้อะไร ทำแล้วจะเกิด ความสุขความสบายเมื่อไหร่มันจะเกิดบางทีทำไปมันมีแต่ทุกข์นะ เดินก็ปวดแข้งปวดขาก็ง่วงเหงาหดหู่ ไหนเขาบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุขไม่เห็นมันมีความสุขตรงไหนเลย ยกมือก็ปวดแขน เดินก็เมื่อย อยากหลับอยากนอนก็ไม่ได้หลับได้นอน มันเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละจิตใจเราแต่ละวันแต่ละวัน ขอให้พวกเราไปลองสังเกตให้ดีๆถ้าเราศึกษาเรื่องนี้รู้นะ แค่รู้เข้าใจเรื่อง นิวรธรรมทั้ง5ตัวนี้ได้อย่างแจ่มแจ้งทะลุปรุโปร่ง เราจะสามารถแก้ปัญหาดับทุกข์ให้ตัวเองได้มากแล้ว ศึกษาแต่ละอย่างละตัวละตัวจนมันเห็นเหตุเกิดของมันนู่น มันมายังไงมันเริ่มต้นมายังไงอย่างความง่วงมันมายังไงมันเริ่มต้นยังไงมันแสดงอาการยังไง เวลามันหายไปมันหายไปยังไง ดูให้ครบกระบวนธรรม เวลามันฟุ้งซ่านมันเป็นยังไง มันหน้าตาอาการมันเป็นยังไง เวลามันเลิกฟุ้งซ่านแล้วมันเป็นยังไง ดูให้มันครบ เวลามันสงสัยมันเริ่มต้นยังไงมันตั้งอยู่ยังไง เวลามันเลิกสงสัยมันหายสงสัยแล้วมันเป็นอาการยังไง ถ้าดูครบอันนี้แล้วก็ รู้จักศาสนามากแล้ว เพราะตัวนิวรธรรมนี่ มันเป็นปัญหา ต่อชีวิตการปฏิบัติจริงๆพอเริ่มลงมือมันจะเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาทันทีแล้ว บางคนบางท่านทำความเพียรไปอาจจะเจอมาแล้ว ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำความเพียรแล้วมันเป็นอย่างนี้ คือเราทำถูกแล้วล่ะมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดความเบื่อความเซ็ง ความหงุดหงิดความรำคาญความสงสัยเหล่านี้ ถ้ามันเกิดอาการอย่างนี้กับเราเนี่ยก็แสดงว่าเราทำแล้วมันจะต้องถูกมันถูกแล้วที่มันเป็นอย่างนี้ทีนี้ทำยังไงที่เราจะเอาชนะมันให้ได้ เรียนรู้ เฝ้าศึกษาตัวเอง นิวรธรรมนี่มันเปรียบเหมือนกับว่า เราเจริญสตินี่เราต้องการ ให้เกิดความรู้สึกซื่อๆใสๆ ทำความรู้สึกซื่อๆใสๆให้เกิดขึ้นกับเรา ให้ใจมันโปร่งๆสบายๆรู้สึกตัวเฉยๆชัดๆ แต่นิวรธรรมนี่มันเหมือนกับตัวที่ไม่ให้เกิดความซื่อความใสความชัดอันนั้น ท่านเปรียบเหมือนกับว่า น้ำ บุคคลผู้มีตาดี มองน้ำใสๆ ก็จะสามารถมองเห็นอะไรใต้น้ำ ที่มันมีกรวด มี